สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยพามาพบกับเจ้า All New Almera นะคะ Sportech รุ่น วี แอล คันนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นชุดแต่งจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัว Sportech เนี่ยจะมีชุดแต่งคือมีที่เห็นหลักๆเลยนะคะ จะมีสเกิร์ตนะคะมาจากโรงงานเลยทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีแม็กปัดเงานะคะ ที่เห็นนะคะก็คือแม็กปัดเงาจากโรงงานมาเลยค่ะ รุ่นนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีเทาเมทัลลิกเพิ่มอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ Sportech ตัวนี้จะแพงกว่าตัวรุ่นปกติธรรมดาอยู่ สองหมื่น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น V หรือรุ่น วี แอล นะคะ ความโดดเด่นของเจ้าตัว Sportech ก็คือเน้นเลย ชุดแต่งจากโรงงานค่ะ ที่จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ จะเห็นว่าชุดแต่งของเขามาจากโรงงานเลย แล้วก็แม็กนะคะ ปัดเงานะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดบรอนซ์เงินนะคะ ของเจ้าตัวรุ่นนี้เลยนะคะ แคมเปญนะคะ ของพี่นุ้ยเลยที่ Nissan เอส เค ชัวร์เลยนะคะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เป็นเข้ามาเป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็เตรียมส่งมอบกับน้องสานะคะ น้องสาเป็นลูกค้านะคะ ที่น้องหนึ่งเป็นลูกค้าเก่าของพี่นุ้ยเอง แนะนำมาออกกับเจ้าตัวรุ่นนี้เลยค่ะ และน้องระบุมาเลยว่า ขอเป็นสีเทาสีนี้นะคะ พี่สีเดียวเท่านั้นแล้วก็รุ่นนี้ด้วยค่ะ ตัวท็อปของเจ้า Sportech นะคะ วี แอล เลย ตอนนี้อย่างที่บอกโปรเรามีดาวตั้งแต่เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจกับเจ้า All New Almera นะคะ หนึ่งพัน Turbo รุ่นนี้นะคะ สายตรงค่ะ สายตรงเข้ามาได้เลย พยายามจะย้ำนะคะ ทักทายสายตรงเข้ามาก่อนนะคะ ทุกเงื่อนไขรายละเอียดนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพของลูกค้าแต่ละท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมเจ้า Sportech รอบคันกันนะคะ ตั้งแต่สเกิร์ตด้านหน้า แม็กปัดเงาจากโรงงานนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ แล้วก็มีกันศาสตร์นะคะ คันนี้น้องสาเป็นข้าราชการนะคะ ก็จะเน้นที่ดอกเบี้ยของข้าราชการนะคะ พิเศษเลย แทบคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ รุ่นนี้ออปชั่นมีจัดมาเต็มอยู่แล้วนะคะ แค่ใช้เงินออกรถต้องการดาวแบบใช้เงินน้อย หรืออยากจะใช้ดอกเบี้ยพิเศษ สายตรงเข้ามาเลยค่ะ สายตรงเข้ามาเลย พี่นุ้ยรออยู่นะคะ ส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอตัวก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกับแคมเปญของเจ้า All New Almera กันแต่ละรุ่นได้นะคะ สวัสดีค่ะ